โอ้ยเนสโกะจัง ฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายนักศึกษาของฉันได้เป็นอันเด็ดขาดเงย เอาแหละก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามากันอีกแล้วนะกับช่อง G_O หรือว่าก็โหนั่นเองอะนะซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ของMUGEN ซึ่งถึงมันจะชื่อว่า MUGEN แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนี่เรามาดูนี่กันเลยดีกว่า นี่ทุกคนคือแบบภาพมันยังสวยนะแบบอย่างเอาเลยเมื่อกี้ผมเล่นปานวาลีลงไปใช่ไหมแต่ว่าคือกูจะไม่เอาแล้วปานวาลีดูนี่มันมีปานอะไรบ้างมี thunder มีเลือดมี ปานสัตว์ป่ามี flame มีโอมีเสียงมีอะไรมากมายเลยอะนะเอาอะไรดี shockwave นี่ของใครอะ ไม่รู้สุ่มเลย <laughs> สุ่มเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ lucky spin เหรอไอ้บ้า เราค่อยๆเล่นไหมงั้น water ไปละเฮ้ยแต่เราจริงๆเราลองเล่น water หน่อยก็ได้นะคือแบบไม่รีบไง ไม่พอกูบอกว่าลองเล่น water มันก็เอา water ให้กูรัวๆเลยไหนขอดู skill มันดิ skill อ่ะ คืออะไร อะไรไม่รู้แต่ว่ามันโอ้ฟันลงโอ้ยใจเย็นๆโอ้โห my god เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ my god <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะพาเกมกับเด็กใหม่ไอ้บ้า โอ้มันฟันกูไม่หยุดเลยเฮ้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 ยเอาเกิดใหม่เลย เอาแหละมาดู skill หนึ่งกันก่อนดีกว่านะทุกคนก่อนที่กูจะตายเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะกด E อ๋อ E คลิปดาบกด T เฮ้ยเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god มีมองเห็นจักระ กด Z E โหมดคือเราไม่ต้องใช้หรอกนะเราจำเป็นแค่กด T กด Q กด F โอเคตอนนี้ผมเล่นเป็นละที่เหลือก็มาดู skill กัน skill หนึ่งอันนี้มัน skill สองปานวาลีคาดน้ำ มัน <laughs> คือเชียแล้ว ปานฟัน ปานลำโอเคไปละมาในเวลาหาคู่ต่อสู้โจมตีนี่เปิดปานเลยไอ้บ้าทัชชิโร่มีของพันนี้ด้วยเหรอ หุยแม่ง นี่ไงเฮ้ยจ้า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  ตัดคออสูรเฮ้ย เทนบ้าเลยอ่ะ นี่ไงไล่ลำไล่ลำไล่ลำโอ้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 ตายไปแล้ว ไอ้บ้า เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเราต้องมาฆ่าอสูรนะนี่คือกูมาฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองอะเฮ้ยเจออสูรนั่นน่ะ ไล่ลำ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 โอ้ my god โอ้ยปานมาลีรูปแบบที่หนึ่งโอ้ยแม่งไหลรัวๆเลยทำไมหน้าจอมันเป็นอย่างนี้วะนี่กูหมุนใส่เลย เฮ้ยหนีหนีหนีก่อนโอ้ my god ตอนนี้เลือดเราจะสูบปานได้ยังไงอะ สูบปาน สูบปาน โอ้ โอ้ my god อันนี้มันหมดปะวะทำไมไม่มี damage โอ้จะตายหนีเลยตอนนี้ 70% แล้วอะไรไม่รู้แต่ว่า 70% แล้วเดี๋ยวทำไมไม่วิ่งให้วะอ๋อต้องเป็นกดเดินหน้าเท่านั้นโอเค let's go ปานดู เฮ้ย นี่ไง อสูรต้องกำจัดอสูร เฮ้ย ดีไปไหนจ้าแม่สาวน้อย หนีไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยมันหนีรัวๆเลยหนีทันจิโร่ภูริทันเนอร์ หนีทันจิโร่ภูริทันเนอร์นี่ไงนี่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 ไงโอ๊ยปานไล่ลามดนตรี เฮ้ยหมุนใส่เลยไอ้หน้าจอทุกคนอาจจะมึนๆนะคือหน้าจอมันค่อนข้าง นั่นแหละ เฮ้ยฟัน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 ตาย ไม่ทำไมถึงหนีอ่ะกลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ กลัวขนาดอ้อเฮ้ยโดนอะไรกูโดนอะไรไอ้บ้ามึงเอาไหมใครนี่ใครโจมตีกูเมื่อกี้ โอ้โอ้หนีก่อนกูเสาหลักไอ้เหี้ยเสาหลักถอนตัวโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god อะไรเนี่ย ไม่ได้อย่างนี้ต้องเจอปานอสูร เอาไหมฮะฮะฮะ ซันชายอุ้ยอะไรโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้บ้า โดนอะไรไม่รู้โอจีสกังฟู โอ้กูตายเลย โอ้ตายแล้วหลอดอันตีหาย ไอ้เปรต ไอ้เปรตเอ้ยหลอดอันตีกูไปหมดเลยเอาแหละในหลอดอันตีก็หายแล้วขออนุญาตเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ เขาเป็นช็อคเวฟที่กูอยากรู้มันคือใครอ่ะ เป็นอะไร โอ้ยเนสโกจัง ดูแลได้ หลังจากเล่นพี่มันเสร็จต่อไปกันน้องมันสินะ ต่อไปกันน้องมันมึงเอาไหมล่ะ เอากูต่อยใครเนี่ยเอากูต่อยใครอ่ะ เฮ้ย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  อะไรอ่ะ อะไรอะไรอะไรโอ้โอ้ my god ป้องกันอันตรายกระบวนท่าที่หนึ่งโอ้คิดนี่มันบ้าเกมอีกไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วทุกคนผมเจอนี่อีกแล้วเฮ้ย อสูร โอ้มันเก่งจังวะเงยหลบเลยมันอาจมาทำร้ายนิสโกจังผู้นี้ได้เวลาตายแล้วมึงอ่ะ ตัดสินโทษประหารหนีดีกว่า หนีดีกว่าโอ้ เงยกด ultimate skill ตาย ไอ้เหี้ย <laughs> ไหนคนดู skill หน่อยดิ skill R น่าจะเป็นการ buff ป้าเราไม่ต้องไปกดใหม่ก็ได้มั้ง skill หนึ่งคืออะไรหนึ่งเฮ้ย การทุบอย่างหนักหน่วงเฮ้ยใครตามมา ฉันได้กลิ่นเลือดแถวนี้เซนซายาโอเคไม่มีกูน่าจะหลอนไปเองอะนะ <laughs> skill สองคือ งวยออกไปขั้น เขาเรียกว่านั่นแหละนะมันเป็นการ combo อะ skill สาม มันดูไม่เก่งเลย <laughs> มันดูเก่งมากเลยในสโกจังฉันขอโทษฉันแกล้งเล่นเฉยๆไม่มีอะไรหรอก เอาแหละได้เวลาไปสังหารโหแล้วเฮ้ย ช่วยคนไอ้น้องเฮ้ย เฮ้ยใหญ่ ป้องกันอันตรายโอ้ยมันทำไมตีไม่เข้าเลยวะ พวกขี้นี่มันขี้โกงไปไหน เอาไหม ไอ้ยี่มันผาดีว่ะ ผาแล้วไงใครแคร์ โอ้มันเก่งจังวะ โอ้ยบราซิเลียสไตล์ โอ้วะจ้า มันต้องเป็นพระจากวัดเซาหลินแน่นอนไม่งั้นไม่มีทางเป็นหน่วยล่าสุดได้เลย มันจะโอ้ my god โอ้ยตีสกังฟู ถอยทวนถอยด่วนโอเคโอเค อะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปป้องกันอันตรายโอ้ ไหน เฮ้ยมันเก่งจังว่าเหมือนในสะกดจะสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะโง่ มองไม่เห็นสักอย่างมั่วแล้วตอนนี้เฮ้ยกูมึนหน้าจอมาก อ๋อ โอ้ตายเฮ้ยไม่ตายยังรอดอยู่โอ้ หนี กดคิวรัวๆหนี โอ้ ขอโทษครับพี่ เหลือ1%อย่านะ โอ้ยมันตามมามันตามมา มันตามมามันตามมา
<laughs>
มันตามอยู่มันตามอยู่นี่เสียงทุกคนผมได้ยินเสียงมัน ไม่ไปไหนแล้ว เอาไปไหนแล้ววะ โอ้คิดไปเองงั้นเหรอ ไอ้บ้า เฮ้ยรอดอันตีเกือบเต็มแล้วทุกคน รอบนี้แหละของจริงไม่เหมือนกับพี่มันเฮ้ยเดี๋ยวปลาอะไรอ่ะปลาพญานาค
5 minutes later.
ว่าแล้วเชื่อว่าในสกูปมันเหมาะสำหรับการ ซุ่มโจมตีมากกว่านะเป็น1-1ต่อหน้าคือแพ้ย่อยยับไม่ได้เอาอยู่หน้าจอก็มั่วเอา เฮ้ย อากาศะ ไม่ไหวแล้ว การประจำพี่จ๋าของฉัน เฮ้ย อ้าว <laughs> ไปไหนแล้วอ่ะ มันอยู่ด้วยมันหนีมันหนี หนีฉันคนนี้ คิดดีแล้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในสกุลจังหรือหมาบ้าเนี่ย เฮ้ย โอ้ยปลดปล่อยพลังบังไคขั้นสูงสุดโอ้มันเปิดอะไรไม่รู้ซิกไอ อะไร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 เฮ้ยมันไม่มีอันติท่าเท่ๆเลยเหรอไอ้บ้าแย่แล้วนะ โอ้โตกลับทันทีเฮ้ย เฮ้ยตามเลยตามเลยนี่เฮ้ยปลดปล่อยโอ้จีสกังฟู ปลดปล่อยเอสไคนี่ไงเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันหลวงพี่ด้วยว่ะสงสัยแกแค้นไม่หาย โอ้จะตาย มันอันตรายแล้วมันจะมาร่วมมือกันทำเหี้ยอะไรเนี่ยเงย ไม่ตายสักทีวะโง่ ใจสกังฟูเฮ้ยกดหนึ่งได้กดหนึ่งได้คืออะไรไม่รู้ กดหนึ่ง แล้วเข้าคนที่กูตีว่าฉันคนจะตายโอเคน่าจะไม่รอดแล้วแหละ <laughs> ตีหมดแล้ว ลักเกสปิน ขอดีๆแบบ เฮ้ย เฮ้ยโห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  โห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  โห เฮ้ยเท่บ้าเลยได้เวลาแล้ว เอาจริง เอาละอาคาสะแกไม่กลับบ้านไปหาเมียมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไหนขอดูหน่อยดิ skill หนึ่งไอ้อาคาสะก็เจอเลยนี่ทบหนึ่งโอ้ยสองทบจุ๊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 โอ้จี้สกังฟูสามทบเฮ้ยสามทบเอ้ยแปดทบ โอ้โดนเปิดอ่านเดี๋ยวอ่านแปดทบเอาอะไรอ่ะไอ้เชี่ยนี่มัน กวนตีนแล้วไอ้สัตว์ได้เลยฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้แกเองจี้หนึ่งทบ หกทบ นี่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  หลับก่อน <laughs> หลับแล้วตอนนี้โอ้ยมันเอาไม่หยุดเลยอาคาสะสมแล้วที่เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าเมียไม่ตาม โอ้ยแล้วเพลงอะไรขึ้นแย่แล้วแย่แล้วโอ้ no <laughs> มาแล้วไอ้ที่นี่มึงอ่านมาโจมตีกูตอนกูเผลอได้เลย ได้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 เลยได้เลยแปดทบเฮ้ยแปดทบไม่ทน หกทบนี่ เทนมากเลยตัวใครอ่ะนี่มันลูกรักอาจารย์ชัดๆเฮ้ยเป็นแค่อสูรแท้ๆคิดจะมาสู้กับฉันคนนี้กันนะ นี่ต้องค่อยๆเล่นสายฟ้าไม่ต้องรีบร้อนแต่ว่าต้องเยือกเย็นคุณย่าเคยพูดเอาไว้ <laughs> ไม่ต้องเป็นคนปู่ใช่ไหมเอาเผื่อกู skill no อะไรอะไรเฮ้ยมันเอาไม่หยุดเลยว่ะมันเอาไม่หยุด แต่ว่ามึงก็พลาดหกทบ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทันเดอร์หกทบ นี่มาเทนบ้าเลยแปดทบไม่แปดทบไม่ได้สักทีมันต้องอยู่ใกล้กันเหรอไม่ไหวแล้วเอาไหมเอาไหมล่ะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมี skill ท่านเอเซนสึพวกนี้ก็ไร้เทียมทาน เฮ้ย โอ้มัน skill ใส่กูต่อหน้าเลยเหรอ ชิบหายละ เฮ้ยหกทบเฮ้ยหกทบไร้ผลไอ้บ้า แปดทบแปดทบโอ้แปดทบไม่ได้ เอามันไม่ใช่แปดทบ <laughs> เอากูตายเย็ดแม่ว้า เอาแหละท่านผู้ชมผมคงต้องขอจบ part ด้วยแต่เพียงเท่านี้นะขอดอง spin ไว้หน่อยเหอะแบบพอมันอัปเดตใหม่มาอะไรเงี้ยผมจะได้แบบมาสุ่มเล่นได้นะ แม่งเกมค่อนข้างทำมาสวยเลยแต่ว่าก็มึนไปนิดนึงนะสำหรับใครที่มองไม่ทันก็ กูก็ไม่รู้ใช่เป็นไงจะให้กู slow ภาพมันก็ยังไงอยู่หรอก <laughs> นั่นแหละนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นแบบนี้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาอาคาสะหายไปไหนอ๋อสงสัยออกเกมไปหาเมียแล้ว <laughs>